ครับมาชมกันครับ นี่คือมันเฮิบ ที่ ปอกเปลือกออกหมดนะครับ เรากำลังจะต้มเพื่อที่จะ ไปเป็นส่วนประกอบในการกวนข้าวทิพย์นะครับ ซึ่งกวนข้าวทิพย์ก็จะใช้มันอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้มันเทศมัน มือเสืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ปีนี้ผม มีมันเฮิบ ไปขุดมาไว้เยอะนะครับ ก็เลยจะทำการต้ม มันเฮิบ นะครับ เพื่อที่จะไปเป็นส่วนประกอบในการกวนข้าวทิพย์ นะครับ ก็ คอยดูกันครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วครับ ถึงจะ ได้ดูตอนเละนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการต้มนะครับ เพิ่งฝานเปลือกฝานอะไรเสร็จนะครับ ด้วยฝีมือของพี่สาวนะครับ เป็นคนทำนะครับ กับการปอกเปลือกนะครับ เพื่อเป็นวัตถุดิบ อีกอย่างหนึ่ง ในการที่เราจะไป เป็นส่วนประกอบในการกวนข้าวทิพย์นะครับ ครับมันเฮิบนะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกทีนะครับ ตอนมันเละพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่คือ วัตถุดิบจากมันเฮิบนะครับที่ ต้มแล้วก็บดเอาไว้เพื่อที่จะไปกวนข้าวทิพย์นะครับ ครับ นี่ครับ เตรียมพร้อมในการเป็นวัตถุดิบ การกวนข้าวทิพย์นะครับ ส่วนไอ้ที่ แปรสภาพแต่ยังไม่ได้ทอดนะครับนี่ครับ เป็นการทำข้าวเกรียบนะครับ ใส่แป้งใส่อะไรนึ่งแล้วก็ เอามาตากแดดเอาไว้นะครับ แต่ยังไม่ทอดนะครับ วันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากำลังยุ่งยากกับงาน ออกพรรษาคือการกวนข้าวทิพย์อยู่นะครับ ก็อาจจะ ยังไม่ได้ชมนะครับ <coughs> ความจริงก็อยากจะไป ถ่ายทำให้ดูเรื่องของการกวนข้าวทิพย์ ที่วัดนะครับ แต่ว่า เกิด ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ ก็คือว่า ต้องเปลี่ยนกับพี่สาวในการดูแลคุณเหลนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ตื่นนะครับ คุณเหลน ต้อง <laughs> ก็เลยไม่ได้ออกไปหากินนะครับนะครับโอ้เปิดอู่เล็กๆนะครับ เป็นของ หลาน ของผมนะครับ ที่ออกลูกมาครับ ก็เลยกลายเป็นเหลนผมไปนะครับ <laughs> แต่ก็อยากจะไปถ่ายทำให้ดูอยู่ครับ วิธีการกวนข้าวทิพย์ของแต่ละพื้นที่เป็นแบบไหนนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่านะครับ กับ การกวนข้าวทิพย์นะครับ ก็แล้วแต่ว่านะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ตามสภาพว่า ความพร้อมในการที่จะไปทำนะครับ ไปถ่ายทำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพี่สาวแก อาจจะมีอะไรที่ทำเยอะกว่านะครับ เพราะว่าแกก็ไปทำ ขันหมากเบงนะครับ ที่ ทำไปวันพระทุกวัน แต่วันนี้ ก็จะเป็นการเตรียมการเพื่อที่จะกวนข้าวทิพย์นะครับ ทำขันหมากเบงทำอะไร เยอะแยะนะครับ ผมก็เลยต้องกลายเป็นคนดูแลคุณเหลนอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปหาอยู่หากินนะครับ ก็ คงจะประมาณนี้แหละครับ กับการ ทำ วัตถุดิบในการไปกวนข้าวทิพย์นะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกทีครับว่าจะมีโอกาสไปถ่ายไหมนะครับ ถ้าพี่สาวแกกลับมาทำอะไรเสร็จแกกลับมาก็อาจจะยังกวนไม่เสร็จก็อาจจะได้แวบๆไปถ่ายทำให้ดูนะครับ วันนี้กับการเตรียมวัตถุดิบในการไปกวนข้าวทิพย์ครับ สวัสดีครับ